ได้แล้วแต่พี่เลยผมจะเกียนให้สุดๆเลยเห็นดู <c oughs> อ๋อไอ้ดาเนี่ยเหรอที่มันใกล้กันเนี่นะใช่ไม่ออ <c oughs> ออกละเตรียมเดแนตรดอนดี้ตโด,โ,ดโดนใช้ใช่อะไ Yeah, I the dumpster. On. ขก่องก่องยังวะเกแกฑ์ได้อยู่เกณฑได้อยู่ ีโอ้โหไม่เจอแอลเลยสาวิ่งได้ฟัน ไอพวกโล่นี่มันต้องมีดฟันไงไอโล่เราเดบตาโล่พี่มีดฟันเดียวเลยลด,ดยลยลูได้เราหมอก

有人闹么个？Precision airstrike, ready on your mark. I need targets, Sandraka. Tenet three, good copy, striking bound. 有人闹哈，走，巡逻。

请坐请坐坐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 坐好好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 